I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my son.
พ่อค้า แม่ค้านะครับที่จำหน่ายผักสดนะครับที่ในตลาดกรุงธนนะครับ นะฮะเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเขตบางพลัดโดยฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้เรามาเก็บตัวอย่างผักนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงนะครับ ถือศีลกินเจนะครับนะฮะผักบางชนิดเรานะฮะอาจจะเอาไปทำปรุงประกอบเป็นอาหารเจนะครับ เราก็มาสุ่ม นะฮะตรวจตัวอย่างนะครับ เพื่อกับให้นะครับพี่น้องนะครับ ชาวเขตบางพลัดนะครับได้นะฮะ มีความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับ เรื่องของนะครับการป้องกันนะครับสารเคมีนะครับปนเปื้อนนะครับ แล้วก็นะฮะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บผักไปตรวจนะครับ ก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ นะฮะเพื่อที่ให้พี่น้อง ชาวเขตบางพลัดนะครับ มาจับจ่ายใช้สอย นะฮะเครื่องปรุงนะครับ หรือว่านะครับอาหารเจนะครับ ให้มีความมั่นใจว่าในตลาดกรุงธนนะครับของเรานะครับ มีความปลอดภัยนะครับ 100% นะครับ ในการปนเปื้อนนะครับ เพื่อไม่ให้มีการปนเปื้อนสารเคมีนะครับ แล้วก็นะฮะก็วันนี้นะครับทางฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะครับสำนักงานเขตบางพลัดเราก็มาเก็บตัวอย่างอาหารเพื่อที่จะไปตรวจนะครับ แล้วก็จะแจ้งโดยตรงกับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านที่เราเก็บไปตรวจนะครับ ขอบคุณนะครับ บริเวณสถานที่ตลาดนะครับ ได้เกิดความมั่นใจนะครับ ว่ามีความปลอดภัยนะครับ
Love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love.